ให้โอกาสแนะนำสิ่งดีๆให้เรา
ใช่ จึงได้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้มากินเลยทำให้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ไหมฮะเอาละฮะท่านผู้ชมครับนะครับนะสำหรับเบรกแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายนะฮะสำหรับนักธุรกิจทั้งสามท่านที่จะมาให้ความรู้ให้แง่คิดกับท่านเดี๋ยวติดตามเบรกที่2นะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย นีโอไลฟ์ ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย นีโอไลฟ์ ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
เอาละครับท่านผู้ชมฮะในเบรกที่2นะครับนะเดี๋ยวเรามาคุยต่อนะฮะ เมื่อกี้ท่านบอกว่านะหลังจากที่ ได้รับการแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนีไลฟ์แล้วก็ทำให้
ใช่ค่ะ ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็แฟนที่อยู่ประจำเนี่ยรู้สึกว่า
ดีขึ้น
เขาเนี่ยขับรถแล้วมอไซค์นี่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
รู้สึกว่าจะไปครึ่งซีก
โอ
ครึ่งซีกแบ้บ กระดิกไม่ได้อะตามตัวเขาอะ
เป็นอัมพฤกษ์อะไรฮะว่าไง
ไม่เชิงกับว่าเป็นอัมพฤกษ์แต่มันจะปวดเมื่อยตามตัวบางทีมันก็แบบ
ปวดเมื่อยนะฮะ
ไปเลยครึ่งหนึ่งเหมือนขยับไม่ได้
ซิกหนึ่งไปแล้วนะครับครับ
ใช่ เราก็เลยเอ๊ะ ลำพังตัวเราก็ทุกข์อยู่แล้วในเมื่อเราไปเห็นตรงจุดนี้มันดีนะเราก็เลยลองเอาให้เขาทานดู
อืมอืม
พอเขาทานเขาบอก รู้สึกดีนะ
อืม
แล้วไปได้ตรงไหนมาล่ะ
อืม
ก็ลองไปสิเดี๋ยวจะพาไปที่บริษัทนีโอไลฟ์ไปไหม
ครับ
เขาบอกไปตั้งอยู่ตรงไหนอ่ะสี่แยกห้วยขวาง
ครับ
เพราะว่าก็เคยดูโทรทัศน์อยู่นะดีนะ
ครับ
บริษัทเนี้ย ก็เลยบอกว่าเจ้าของเนี่ยรู้สึกจะมีคุณธรรม เป็นใครมาจากไหนเหรอเป็นเจ้าของบริษัทนีโอไลฟ์เป็นท่านดรนพรุตเวชกุล
อืม อ๋อไม่ต้องพูดถึงเลยฮะสำหรับผู้นำของเราทั้งสองท่านใช่ไหมครับท่านดร.นพรุตเวชกุลแล้วก็ท่านดร.รัชนีมหานิยมนะครับ
ใช่ ใช่ รัชนี ใช่ค่ะ
ท่านโหมีใจว่ามารีมากๆนะถ้าเข้ามาสัมผัสแล้วจะรู้เลยนะฮะสำหรับรุ่นเก่าๆนี่ท่านได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูงมากนะครับแล้วท่านนะสำหรับท่านล่ะครับมองธุรกิจขายตรงยังไงเคยมีข้อมูลเกี่ยวกับด้านธุรกิจพวก
ใช่ค่ะ
เคยธุรกิจอย่างอื่นมีค่ะเห็นที่เขามาขายธุรกิจยักษ์ใหญ่บางบริษัทใช่ไหมคะจะหิ้วสินค้ามาสาธิตหน้าบ้าน
นี้มาก่อน ครับ ครับ
แล้วก็ต้องรักษายอดซื้อซ้ำแต่บริษัทนี้ไม่มีค่ะที่มาศึกษาที่มาเข้าโครงการไม่มีสมัครถูกมากค่ะ20
อืม อืม
บาท ใช่ไหมคะ
ตลอดชีพด้วย
ใช่แล้วมีมรดกตกทอดถึง
ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานด้วย
รุ่นลูกรุ่นหลานไปค่ะ
ครับผมฮะ
แล้วเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก
ครับ
นะคะถ้าได้มาสัมผัสจริงๆ
อืม อืม
ใช่ไหมคะมีระบบมีแผนที่ดีให้เราวางแผนมาตรการให้เราไว้หมด
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะคุณสามารถเดิน ตามแม่ปูไปแม่ปูเดินไงเราตามแม่ปูเดินไปใช่ไหมคะ
คือหลักการทำธุรกิจกับบริษัทนีไลฟ์นะฮะ
ค่ะ
ขอให้ท่านมีความมั่นใจ
ค่ะ
นะพกความมั่นใจมานะทุ่มเทแรงกายแรงใจนะฮะเหมือนเป็นพิมพ์เขียวอะ ใช่ไหมฮะเพราะแผนการตลาดที่ชัดเจนมากๆนะสินค้า ของบริษัท ไม่ต้องพูดถึงนะฮะความมั่นคงของบริษัทไม่ต้องพูดถึงนะฮะนี่ก้าวเข้ามาสู่ปีที่
12 13
13 แล้วนะฮะ13แล้วเพราะฉะนั้นนะ ขอให้ท่าน มั่นใจนะฮะแล้วตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจกับเราประสบความสำเร็จแน่นอนนะฮะ แล้วผมอยากจะถามว่า แนวทางในการทำธุรกิจของท่าน เดินตาม
ครับ
ผอ.สุริพรไหม
ครับเดินตาม
ก็คือเดินตาม ผู้สำเร็จแค่นั้นเอง
เดินตามผู้สำเร็จ
นะครับนะไม่ยากเลยนะฮะเพราะว่า
ครับ
แม่ทีมของเราทั้งหลายเนี่ยจะคอยดูแล จะคอย train เหมือนจะคอยสอนเรานั่นแหละ จนกว่าเราจะตั้งไข่ได้ ใช่ไหมหลังจากที่เราตั้งไข่ได้แล้ว นะเราก็จะไปหาลูกทีมต่อ มันจะต่อกันเป็นทอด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 ไปนะความสำเร็จถึงได้มาง่ายนะผมแทบไม่น่าเชื่อนะฮะท่านเข้ามาไม่เท่าไหร่เองท่านได้ใส่เสื้อสีฟ้าซะแล้ว
ใช่
นะฮะสำหรับแนวทางของท่านล่ะครับ
แนวทางก็คืออยากให้ อยากได้รายได้เพิ่ม ชีวิตดีขึ้น แล้วก็ สามารถแบบ ถ่ายทอดให้ผู้อื่นที่เขาได้รับรู้ตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นงานบุญงานกุศลอีกทอดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ฮะนะวิธีการทำงานไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเพราะว่า
นะครับใช่ไหมฮะเพราะมีคนเทรนมีคนดูแลนะฮะจะมีแม่ทีมนะจะมีคือเข้าศูนย์สาขาเลยเดี๋ยวนี้ศูนย์สาขาเรามีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ครอบคลุมเกือบทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
นะนี่คือเรากล้าพูดได้เลยนะท่านผู้ชมทางบ้านครับนะเป็นบริษัทขายตรงบริษัทแรกนะที่มี
คุณธรรม แล้วก็ดีด้วย
ศูนย์สาขานะมีศูนย์สาขาทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้มา สิ่งที่ได้มาหลังจากที่ เข้ามาทำธุรกิจกับบริษัทนีโอไลฟ์
ได้รถป้ายแดงมาคันหนึ่งครับ
ได้รถป้ายแดงยี่ห้อบอกยี่ห้อเลย
มิซูครับ
มิตซูป้ายแดงนะครับ
มิซูไททัน 178แรงม้าครับ
โอ้โห นะฮะ
แล้วก็ในบัญชีก็มีเงินฝากเป็นแสน
นะครับ เป็นแสนนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เคยมีแบบนี้ไหม
ไม่ค่อยมีไม่มี
ไม่มีเลยนะนี่คือทางบริษัทนีโอไลฟ์หยิบยื่นให้
ไม่มีครับ ครับ
นะถ้าไม่เข้ามาตรงนี้นะ
ก็ไม่มีวันได้
ไม่นับเรื่องของการท่องเที่ยว ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ผมเชื่อว่านะอันนี้คือเราพูดกันตรงๆเลยฮะเราทำอาชีพทำงานประจำเนี่ยหาโอกาสยาก
ไม่มีเลย
ที่จะได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมครับหาโอกาสยากมากๆนะฮะแล้วท่านละฮะ
ใช่
ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในชีวิต
ก็คือปลดหนี้อะค่ะ
ปลดหนี้ไปแล้วตอนนั้นมีหนี้เยอะไหมฮะ
ค่ะปลดหนี้ โอ้โหนี่นับว่าเป็นล้านนะคะ
นะสะสมมาตั้ง
ก็เราทำงานหลวงเนี่ยเราจะกู้สหกรณ์ออมสินมันพันไปหมดเลย
อีลุงตุงนังไม่หมดเลย
ใช่
นะฮะ
แต่พอเราเข้ามาอยู่บริษัทเนี่ย สามารถเปลี่ยนชีวิตเราจากพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย
ครับ
ก็ถือว่าได้ปลดได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็สุขภาพ
สุขภาพดีขึ้นแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
มีอะไร
อย่างที่เป็นโรคปวดเอวใช่ไหมคะตอนนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะฮะ
คืออาการนั้นไม่เป็นอีกค่ะ
นี่คือ
แล้วก็หูอื้อก็หายแล้ว
หายแล้วนี่คือที่เห็นชัดสุขภาพดีขึ้นแน่น่อน
ค่ะ ใช ใช่
นะครับนะอยากทราบคติและแรงบันดาลใจคติประจำใจหน่อย
คิดดีทำดีครับได้ดีที่ในออนไลน์
ได้รถได้บ้าน
ได้รถ
นะขอให้คิดดีทำดีทุ่มเทกับมัน
บ้านก็เปลี่ยนหน้า ครับ
นะครับสำหรับท่านนะฮะ
คิดดีตั้งใจดี
ก็คือคติเตือนใจก็คือว่าประจำใจก็คือว่าสู้ขยันอดทน
สู้ขยันอดทนประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ
นะครับนะ
ถ้าเราเปลี่ยนความคิดนะคะ
ครับ
ชีวิตเราก็เปลี่ยนเพราะว่านีโอไลฟ์คือฝันที่เป็นจริงที่สัมผัสได้ค่ะ
โอ้ยนะฮะผมฟังแล้วชื่นใจ ชื่นใจแทนเจ้าของบริษัทนะฮะแทนเจ้าของบริษัทโปรโมชั่นล่าสุดที่ใครไปมา ท่านไปไหนมาบ้างครับ
ไปฮ่องกงมาแล้วครับ
ไปฮ่องกงเป็นไง เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ดี โอ้เดี๋ยวเที่ยวสนุกมาก
ได้เห็นได้สัมผัสอะไรบ้างครับที่ฮ่องกง
มันไปหลายที่เหมือนกันอ่ะเราก็พูดไม่ถูกนะที่นั้น
หลายที่ใช่ไหม นะ
เราก็อ่านไม่ออกภาษาของเขา
นะครับก่อนหน้านี้เคยไปต่างประเทศไหม
ไม่เคยไปครับ
เห็นไหมฮะนะอันนี้คือเรื่องจริงนะท่านผู้ชมทางบ้านครับนี่คือเรื่องจริงนะ คือ เหมือนว่าชีวิตเราทำงานก็ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานนะฮะนะโอกาสอย่างนี้ถ้าเราไม่ขวนขวายหาถ้าเราไม่มาอยู่ที่บริษัทในไรเราคงไม่มีโอกาสได้ไปนะฮะแล้วโปรโมชั่น
โปรโมชั่นก็คือกำลังจะไปสิงคโปร์ค่ะ
กำลังจะไปสิงคโปร์นะบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมขอแอบไปด้วยนะฮะท่านอะไรครับ
ค่ะกำไรชีวิตที่ทำนีโอไลฟ์ใช่ไหมคะก็นอกจากเราทำเบาะเราไม่มีโอกาสจะได้ไปแต่ตอนนี้
ครับ
สิงคโปร์แน่นอนค่ะ
สิงคโปร์แน่นอนนะฮะนะเดี๋ยวไปกินลอดช่องสิงคโปร์นะ
ค่ะ
<laughs> นะ พื้นที่ที่ดูแล ท่านดูแลพื้นที่ไหนบ้างตอนนี้
สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนี่ครับ
อ๋อนะครับ
ครับ
นะแต่จริงๆตอนนี้ท่านผู้ชมที่ดูทีวีทางบ้านตอนนี้นะครับนะ สื่อทีวีเราเข้าถึงได้ทุกพื้นที่เลย นะฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะ ไปเที่ยวต่างประเทศอยากจะมีบ้านมีรถเหมือนท่านบ้างนะครับนะโอกาสนี้นะฮะทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะที่ดูทีวีอยู่สามารถโทรเข้ามาได้ใช่ไหมท่านตอนนี้ท่านหลากหลายท่านดูอยู่
ครับโทรมาได้
ก็คือตอนนี้ดูแลอยู่ก็คือปริมณฑลกรุงเทพแล้วก็รู้สึกจะเป็นอุดรขอนแก่นควบคุมไปเลยอะค่ะ
โอ้ เอ๊ะ มาจากอีสานบ่
ค่ะ
อ้าวว่าวลาวว่าวลาวว่าวลาว
ก็อยากจะเชิญชวนอยาก จะแนะนำคนอีสานบ้านเฮาเด้ออุดรขอนแก่นทั้งใดก็ดี
อืม
อยากให้มาเฮ็ดอยู่บริษัทนีโอไลฟ์เป็นอีหยังที่ดีมากๆถ้าอยากรู้จักบริษัทดีๆแล้วก็เจ้าของบริษัทมีคุณธรรม
อืม อืม
ทั้งสองท่านก็ตามเบอร์โทรข้างล่างนี่แหละ
นะฮะสำหรับท่านล่ะครับ
ค่ะ ผู้ชมที่อยู่ที่ดูรายการอยู่นะคะ
ครับ
ดิฉันสามารถดูแลทีมงานได้ทุกจังหวัดที่อยู่ ในประเทศไทยเราค่ะได้ทุกที่เลยค่ะสามารถที่จะนำพาท่านประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ประเทศไทยเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ พี่น้องที่อยู่อีสานด้วยค่ะ ที่สามารถฟังอีสานออกด้วยค่ะถ้าท่านสนใจธุรกิจตัวนี้นะคะ สามารถโทรมาได้เบอร์ข้างล่างนะคะดิฉันสามารถพาท่านประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
โอ้ เนี่ยถ้าเป็นผมดูทีวีอยู่ทั้งบ้านนะ ผมจะไม่ลังเลนะไม่ลังเลแล้วรีบตัดสินใจเลยนะโอกาสนี้ผมเชื่อว่านะฮะถ้าเราตัดสินใจได้เร็ว ประสบความสำเร็จก่อนใคร อันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
จริง
จริงๆนะถ้าเรามัวแต่ลังเลนะฮะเขาเรียกว่าหายใจทิ้งไปวันๆนะฮะนะก็เสียดายโอกาสเสียดายเวลานะฮะในเมื่อโอกาสแล้วต้องรีบตัดสินใจใช่ไหมครับแล้วสำหรับท่านเลยครับ
กลายนได้งำรอยาระไม่ก็ลาก็แต่มอนต่อยาระ ว่าฮนาเบรียงซีปอยเยมาเกิดรัวเปล่าตี เบอร์ทำไมจะชักนั่งเกิดมอง
ตอนนี้ใครเป็นแรงบันดาลใจใครเป็นไอดอลของท่านอยู่ฮะ
มันดันใจก็พอสุทธิพรนั่น
ผอ.สิทธิพรเลยใช่ไหม
ครับ
นะผอ.สิทธิพรดียังไงฮะ
ดีเขามีความรู้เยอะครับ
มีความรู้
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือมา
อ๋อครับ
ครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้เองแหละ
ครับนะสำหรับท่านละครับ
สอนไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็คงจะไม่พ้นเจ้าของบริษัทอ่ะก็คือท่านดร.นพรุตเวชกุลมา
ครับ
แล้วก็ท่านดร.รัชนีมหานิยมอะค่ะท่านสองท่านนี้เป็นแรงบันดาลใจ
กุนซือใหญ่ของสามท่านเองเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับท่านละครับ
ก็คือท่านเจ้าของบริษัทท่านดร.นพรุตเวชกุลและท่านดร.รัชนีมหานิยม
ครับมีความอบอ้อมอารีนะฮะมีความเอื้อ
ค่ะและท่านมีศีลธรรมด้วยค่ะ
ครับผมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับนะฮะครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคุยกับนักธุรกิจ นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่พื้นที่ไหนอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะฮะมีความรู้ไม่มีความรู้นะ โทรเข้ามานะถ้าจะร่วมงานกับนักธุรกิจทั้งสามท่านนะฮะอย่ารีรอนะครับแล้วความสำเร็จของท่านเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับนะสำหรับเทปนี้นะครับนะเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ อย่าลืมติดตามชมรายการคุยนักขายเทปหน้านะครับเรามีนักธุรกิจดีๆที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้มานั่งพูดคุยมาให้ข้อมูลกับท่านนะครับสำหรับเทปนี้ เราลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะฮะโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ